สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะคะ แชร์ประวัติอดีตตำรวจคลั่งกราดยิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชาวบ้านตายกว่า 30 กว่าคน พบพฤติกรรมสุดเอื่อมระอา เปิดประวัติอดีตตำรวจคลั่งกราดยิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พบมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีพฤติกรรมเกรี้ยวกราด ฉุนเฉียว สร้างความเอือมระอาเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา รับเสพยาตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว ก่อนล่าสุดถูกจับเมื่อต้นปี 65 และถูกให้ออกจากราชการ เริ่มแรก10ตำรวจเอกปัญญาคำราบ เข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2555 ตำแหน่งผบ.หมู่ป.สภ.ยานนาวา ก่อนย้ายมาดำรงตำแหน่งผบ.หมู่ป.สภ.นาวัง เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2562 เมื่อย้ายมาที่สภ.นาวัง เริ่มมีปัญหาทะเลาะกับแฟน เพราะไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน และมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทำให้มีอารมณ์ฉุนเฉียว และไม่มีเพื่อนราชการอยากเข้าไปยุ่งด้วย เวลาออกปฏิบัติหน้าที่จะไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา ถึงขั้นเคยทำท่าชักปืนขู่ผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่ง เหตุไม่คุ้มกันการเคลื่อนย้ายนำเงินเข้าเครื่อง ATM แต่ไปนอนอยู่ในรถซึ่งจอดด้านหน้าธนาคาร ต่อมา10ตำรวจเอกปัญญาได้เริ่มมาคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นพนักงานร้านคาราโอเกะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เคยเป็นแฟนกับผู้ต้องหาคดียาเสพติด เมื่อ10ตำรวจเอกปัญญาคบกับผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรม พาเพื่อนมามั่วสุมดื่มสุรา ส่งเสียงดัง ที่ห้องพักข้าราชการตำรวจเป็นประจำ เป็นที่เดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก และยังเคยมีพฤติกรรมนำปืนไปไล่ยิงสุนัขของประชาชน ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 64 10ตำรวจเอกปัญญาได้มั่วสุมดื่มสุราในห้องพัก และส่งเสียงดังรบกวน เพื่อนข้าราชการไปตักเตือนให้หยุด แต่กลับถูกด่าทอด้วยคำหยาบคาย และมีการทำร้ายร่างกาย ทำให้ผู้บังคับบัญชา เรียกตัวทำทันบนไว้ โดยทาง10ตำรวจเอกปัญญาได้ยอมรับกับทางพันตำรวจเอกสุวัชชัยมลิทอง ผู้กำกับการสภ.นาวัง ว่าเสพสารเสพติดตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมแล้ว และรับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก พร้อมกับมีการยึดปืนไว้กันก่อเหตุร้าย ต่อมาทาง10ตำรวจเอกปัญญายังไม่หยุดพฤติการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มกราคม ปี 65 ชุดสืบสวนกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูได้เข้าจับกุม10ตำรวจเอกปัญญาและยอมรับว่าสูบยาบ้ามานานแล้ว เมื่อก่อนมียาบ้าเป็นร้อยๆเม็ด ไม่เห็นมีใครมาจับกุม พร้อมกับระบุว่ายาบ้าของกลางที่จับกุมเป็นของตัวเอง ถูกตั้งกรรมการสอบและให้ออกจากทางราชการ